ต้มยำแซ่บๆจ้าวันนี้ต้มยำทะเลนะคะ มีปลาทูกับปลาหมึกนะคะ ใส่รวมกันเลยนะคะ เพราะว่าเรามีมะขามเปียกนะคะ ดับคาวนะคะ โอเคค่ะ มาดูขั้นตอนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำต้มยำนะคะ ต้มยำทะเลนะคะ ก็จะมีปลาทูกับปลาหมึกนะคะ เครื่องพร้อมนะคะ ต้มยำทะเลจ้า อันนี้เราใส่เครื่องต้มยำเรียบร้อยนะคะ เป็นเครื่องต้มยำสำเร็จนะคะ ทำไม่เยอะนะคะ ทำแค่2ถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทานคนเดียวนะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ ปลาหมึกนะคะกับปลาทูลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ เราจะใส่ผักนะคะ โอเคค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ มะขามนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ดับคาวนิดนึงนะคะ เราจะใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดนะคะกับพริกนะคะ ลงไปก่อนนะคะ เห็ดก็ไว้ประมาณ3วัน4วันนะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดือดเต็มที่นะคะ แล้วก็มาปรุงเลยนะคะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวชิมรสนิดนึงนะคะ เข้มข้นดีแล้วนะคะ อร่อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมนะคะ ดูปลาก่อนนะคะ ปลาหมึก ดีแล้วนะคะ ปลาทูก็เริ่มเละแล้วนะคะ เริ่มดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศลงไป นะคะ สีสันสวยงามมากจ้าตอนนี้ บีบมะนาวนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ความเปรี้ยวเราได้แล้วนะคะ อันนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ต้มยำแซ่บๆนะคะ น่าทานไหมคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากจ้า